สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเสนอขายรถ วิ่งอาหารสัตว์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายนนะครับพ.ศ.ก็ยังเป็น 68 กันอยู่นะครับ ก็มาเสนอขายรถบรรทุกอาหารนะครับเป็น Isuzu Deca 270 แรงม้า 2 เพลานะครับ รถจดทะเบียนปี 48 เป็น Isuzu Deca Euro 2 นะครับตัวนี้เป็นตัวแท้เลยนะครับรถห้าง รถสำหรับรถคันนี้นะครับก็ยังอยู่กับโรงงานอาหารสัตว์อยู่นะครับยังไม่ได้เข้ามาที่เต็นท์นะครับ อันนี้ถ้าเข้ามาที่เต็นท์ถ้ามีการล้างเครื่องนะครับ ใช้น้ำแรงยิงอัดฉีดกันสักหน่อยน่าจะสวยน่าดูเลยครับ ก็มาเสนอขายประมาณนี้อาจจะถึงมือผู้ใช้โดยตรงนะครับเกียร์เดิมเครื่องเดิมหัวเดิมนะครับ Isuzu Deca 270 แรงม้าเป็นเกียร์ ZF เกียร์คู่ตัวนะครับเกียร์เครื่องหัวเดิมเลยนะครับ ก็พอดีทางโรงงานอาหารสัตว์นะครับก็ฝากขายนะครับติดต่อมาให้มาช่วยประชาสัมพันธ์ประกาศขายให้หน่อยนะครับ เป็นรถห้างนะครับรถสวยมากๆเลยนะครับเป็น Isuzu Deca 270 แรงม้า 2 เพลาช่วงล่างเกียร์เครื่องเดิมหมดเลยนะครับ การันตีว่ารถสวยมากเลยนะครับคันนี้ ถ้าได้มีการมาล้างขัดสีฉวีวรรณหน่อยนะครับคือสวยน่าดูเลยครับทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับภายในหัวเก๋งก็สวยนะครับ อุปกรณ์ใช้งานโดยรวมยังอยู่ตำแหน่งเดิมหมดเลยนะครับไม้รอยก็ไม่มีรอยขยับเขยื้อนน็อตสักตัวเดียวก็ยังไม่มีขยับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตเพลาข้างน็อตเกียร์น็อตตามเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับเพราะมันเป็นคู่ตัว ทุกอย่างก็จะยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมๆนะครับคือรถเดิมจริงๆเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับเผื่อท่านหนึ่งท่านใดกำลังมองหารถ ประมาณนี้อยู่นะครับก็ ติดต่อทักทายกันมานะครับราคาทีแรกประกาศกันอยู่ที่1,200,000 บาทตอนนี้อัปเดตล่าสุดอยู่ที่ 960,000 บาทนะครับ ก็ยังเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับโทรทักทายกันมานะครับ รถไม่ได้อยู่ที่เต็นท์นะครับรถยังอยู่กับโรงงานอาหารสัตว์อยู่นะครับก็ต้อง ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับที่คิดว่าจะจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับรายนี้ก็คือจัดไม่ได้นะครับ ทางโรงงานต้องการขายสดออกมาอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะไม่ใช่ระบบเต็นท์นะครับต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับที่กดติดตามกันไว้นะครับ ราคานี้นะครับก็ถือว่ามันเป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะครับนี่นะครับคุณลูกค้าลองชมดูนะครับ น็อตตำเครื่องยนต์ตำเทอร์โบทุกอย่างน็อตไม่มีขยับเลยนะครับทุกอย่างเดิมๆมากเลยนะครับเรารถวิ่งงานใช้งานน้อยนะครับ การันตีว่ารถสวยนะครับผู้ถ่ายกล้า ประกาศได้เลยว่ารถคันนี้สวยมากเลยนะครับเดิมๆมากเลยจดทะเบียนปี 48 นะครับ Isuzu Deca 270 แรงม้า 2 เพลานะครับตัวนี้เป็น Euro 2 นะครับ สวยนะครับท่านใดหนอจะได้เป็นผู้โชคดีได้เอาไปใช้งานนะครับ ก็ถ้าอย่างไรก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเผื่อคลิปนี้ยังไม่ใช่สายงานของท่านยังไม่ตรงใจนะครับ ก็กดติดตามกันไว้ ไม่ว่าจะเป็นคัสซีเป็นอะไรไม่มีบวมมีพองเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้รถนะครับที่เข้ามาถ้าเกิดเข้ามาที่เต็นท์นะครับมีการล้างขัดสีฉวีวรรณหน่อยคือสวยจัดเลยนะครับรถ อันนี้ก็เป็นผลดีนะครับ คุณลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่ชอบรถมองดูเลอะเทอะแบบนี้ แต่บางท่านก็จะชอบนะครับเพราะจะได้เห็น รูปทรงเดิมๆนะครับ ว่ามีน้ำมันรอยรั่วรอยซึมตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะเห็นหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีการปรุงแต่งไม่ได้อะไรเดิมๆเลยนะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับเนี่ย ซื้อรถที่ใช้งานอยู่ ไม่ได้รถยังไม่ได้เข้ามาตกแต่งอะไรคุณลูกค้าก็จะเห็นโดยรวมทั้งหมดเลยครับว่ามันรั่วมันซึมตรงไหนก็จะรู้หมดเลยนะครับ ขอโทษนะครับ แต่สำหรับคันนี้ไม่มีรั่วมีซึมเลยนะครับ เป็นรถเดิมมากๆเลยนะครับ Isuzu Deca 270 แรงม้า Euro 2 นะครับ ตัวนี้เป็น 2 เพลานะครับ ก็ทะเบียนก็เต็มอยู่นะครับคุณลูกค้าซื้อไปสามารถไปโอนกันได้เลยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับขี้เกียจเดินทางนะครับ ก็อยากได้วิดีโอ อยากได้รูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติมก็ add ไลน์สแกน QR code ด้านหน้าวิดีโอ add ไลน์ทักทายมาได้นะครับ อยากจะได้เป็นวิดีโอเพิ่มเติมอยากเห็น ตรงจุดไหนนะครับ ก็ทักทายกันมาได้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะครับ จะให้จัดส่งนะครับ ก็มีทีมงาน รถรับจ้างนะครับ จัดส่งกันได้ถึงหัวบันไดบ้านเลยนะครับ สนใจก็ทักทายกันมานะครับ การันตีเลยนะครับ รถสวย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ700-800 900 กิโลเมตรอะไรก็แล้วแต่นะครับ สนใจถูกใจก็ทักทายกันมานะครับ ผู้ประกาศสามารถจัดส่งให้ถึงหัวบันไดบ้านของคุณท่านได้เลยนะครับ Isuzu Deca 270 แรงม้า Euro 2 ปี 48 นะครับ รถสวยนะครับคัสซีสวยช่วงล่างสวยนะครับ ราคาอัปเดตล่าสุดอยู่ที่ 960,000 บาทนะครับ ก็ยังเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ สนใจก็มารับไปใช้งานนะครับ เต็นท์นะครับ เต็นท์ซื้อไปก็ยังมีราคานะครับ ตัวนี้เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ราคาที่ขายกันอยู่มันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับ แต่ตัวนี้ขายกันอยู่ที่ราคา 960,000 บาทนี่ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมาก ๆ เลยนะครับ สนใจก็โทร 0926670899 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะเป็นรถดั้มรถบรรทุกชนิดต่างๆนะครับ ถ้าอย่างไรก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ เผื่อคลิปนี้ยังไม่ตรงสายงานของท่านนะครับ นี่เลยครับภายในหัวเก๋งนะครับสวยๆนะครับ เป็นรถโรงงานนะครับ ไม่ได้เป็นรถเต็นท์นะครับ รถยังอยู่ที่โรงงานกันอยู่นะครับ การันตีว่าสวยภายในครบๆแอร์เย็นนะครับ พร้อมใช้จริงๆเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu Deca 270 แรงม้า Euro 2 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีรายการเดียวนะครับ ก็จะพูดวนไปวนมาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านหนึ่งท่านใดฟังแล้วก็รู้สึกว่าวนไปวนมาก็ต้องขอประทานอภัยกันไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ รถเบ้าเขาเรียกบางท่านก็เรียกว่ารถเบ้าหรือรถอาหารสัตว์นะครับ ต่อกันมาจากอู่ป๊อตนครปฐมนะครับ อู่นี้ก็จะทำ รถ ถังอาหารสัตว์อยู่ประมาณนี้ส่วนใหญ่นะครับ เป็นที่ยอมรับของในเขตภาคกลางนะครับสำหรับอู่ป๊อตนะครับ อู่ดังมากเลยนะครับสำหรับ แนวทางนี้นะครับ พี่ท่านจะผลิตตัวนี้ได้เก่งมากเลยครับ อู่ใหญ่นะครับ อยู่ในเขตนครปฐมนะครับ ผู้ถ่ายทำก็เคย เข้าไปชมที่อู่มาแล้วนะครับอลังการนะครับ งานเขา เยอะนะครับสำหรับอู่ป๊อตนะครับ ก็งานเยอะมากๆเลยนะครับ เขาจะอยู่แนวนี้นะครับรถเขาทำทุกรถนะครับรถดำรถอะไรก็ทำแต่ หลักๆรถอาหารสัตว์ในเขตภาคกลางก็จะยอมรับกันเลยนะครับสำหรับอู่นี้ รถเต็มตลอดเลยนะครับ อู่ดังนะครับ ก็สนใจอยากจะได้รถอาหารสัตว์ไป ใช้นะครับก็ตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ Isuzu Deca 270 แรงม้านะครับ Euro 2 รายละเอียดโดยรวมอยากทราบก็โทร 0926670899 ก็ได้นะครับ หรือจะแอดไลน์ ด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็โทร 0879481821 ก็ได้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าไม่สแกนก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ สวยนะครับ เดิมเลยนะครับนี่นะครับ รถไม่ได้ใช้น้ำยาล้างไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็คือ ขายกันตามสภาพนี้เลยคุณลูกค้าก็จะเห็นโดยรวมนะครับว่ารถ ไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆเลยครับเนี่ยถ้าล้างแล้วคือสวยมากเลยครับคัสซีสวยนะครับ อันนี้ผู้ถ่ายทำได้เป็นคนถ่ายมาเองนะครับการันตีนะครับดูกัน แบบละเอียดละเอียดเลยครับทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับ เป็นรถที่น่าใช้มากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์หัว ช่วงล่างอะไรเดิมๆหมดเลยเป็นรถห้างนะครับรถตัวนี้ถ้าอยู่เต็นท์ก็น่าจะจัดได้ประมาณ 8-9 แสนบาทครับ ถ้าเครดิตลูกค้าดีนะครับ ถ้าเข้ามาที่เต็นท์คือจัดได้แน่นอนหลัก 8 ไม่พลาดแน่นอนครับ8 ถึง 9 แสนนี่คือจัดได้แน่นอนนะครับสนใจยังไงก็โทรมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็จะมีแจ้งอยู่ในวิดีโอตลอดนะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับ แต่ยังค่อยๆลำเลียงลงไปนะครับสำหรับคลิปรถบรรทุกชนิดต่างๆนะครับเดี๋ยว ก็จะ ค่อยๆทยอย ลงไปแล้วครับรถพ่วงรถอะไรก็มีเยอะอยู่นะครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็ทางโรงงานฝากขายมา ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอกันจนจบนะครับถ้าอย่างไรก็ อยากจะได้รถไปใช้งานก็โทรทักทายกันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านไว้ในเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ